โอ้ ไหนๆวันนี้เราก็มาเจอทุกคนแล้ว
ครับผมฮะ
อ่าฮะ
อยากฟัง
เห็นว่ามีแบบเด็กๆเด็กๆอยู่เยอะอยู่
เด็กๆเยอะ อยากฟังแฟนชาร์ตของทุกโต๊ะมากมายนะฮะ
ครับครับ
นี
ค่รับ
อ่า
เฮ้ย
ข้างในมีอะไรบ้างเนี่ย มากมายนะ
มากมายเลย มากมายครับ
อุ้ย บ้าไปแล้ว อ่าถ่ายรูปกับ gift set กันเล็กน้อยนะครับหนึ่งสองสามไหนกล้องหลักกล้องหลักอยู่ไหนครับ อันนี้ไหม
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวให้พี่ฮาร์ทให้สัญญาณฮะ
หนึ่งสองสาม RosDeemenuxBUS
นี่อ่าภาพนิ่งผ่านไปอ่าภาพเคลื่อนไหวผ่านไปภาพนิ่งอีกสักเล็กน้อยนะฮะ อ่า หนึ่งจึ๊ดหนึ่งแชะสองแชะถึงแชะสั่งแชะนะฮะ เอาละครับน้องๆรบกวนยืนขึ้นมาได้นะครับช็อตต่อไปนะครับ
ยืนนะยืน
ผมขอเรียนเชิญผู้บริหารจากทาง RosDeeMenu นะครับขึ้นถ่ายภาพกับน้องๆนะครับขอเรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ RosDeeMenu
นี่ครับ
สามารถจอยกับกิจกรรมมากมายในงานได้เลยนะจนถึงเวลาสองทุ่มด้วยกันนะครับอยู่อย่าลืมนะอยู่กันถึงสองทุ่มไปเลยวันนี้แล้วก็ในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับยี่สิบแปดมิถุนายนนะครับเวลาบ่ายครึ่งก็จะมีไฮไลท์เด็ดที่ฟินแบบไม่ต้องพักกับศิลปินคู่จิ้นสุดจี๊ดน้องแม็กกี้แล้วก็น้องบาสนะครับเดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้แน่นอนนะฮะใครไม่สะดวกสามารถติดตาม Exclusive Live Streaming ได้เลยนะครับที่ Facebook Fanpage ของอาจิโนโมโตะ Home Cooking นะฮะอ่ะวันนี้ อยากจะให้ตัวแทนของ BUS ฝากผลงานของตัวเองนะครับถามเลย
จอยลาบ
เรด RosDeeMenu X BUS ถูกนี่ไม่ว่าเราลืมอะไรเราก็ถามเขาได้หมดเลยนะครับเอาล่ะวันนี้ทั้งห้าคนนะครับบนเวทีผมแล้วก็น้องๆทั้งสี่คนนะครับก็มี
อ่า ไล
flight ที่ต้องขึ้นกลับกรุงเทพกันต่อนะฮะ
ครับผม
ซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างฉิวเฉียดทีเดียวนะครับแต่ขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนแล้วก็วันนี้ขอบคุณ
ครับ
บี เอส ชาวภูเก็ตมากๆรวมถึงคนที่มาจากจังหวัดใกล้เคียงมาจากกรุงเทพวันนี้เป็นวันที่ทั้งสี่คนมีความสุขมากๆนะครับผมเองก็ทำงานอย่าง happy มากๆขอบคุณ RosDeeMenu ด้วยนะครับที่ชวนน้องๆมานะฮะวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีคร
สวัสดีคัรับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณ
บ
วันนี้น่ารักมากเลย
ครับ
Happy birthday to you
ขอบคุณครับมาแล้ว
มุจัง Happy birthday to มุจังมุจัง Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to
จังที
อ้าวครับ